ปีภาษี 2563 นี้นะคะ ก็มีมาตรการภาษีตัวใหม่ 1 ตัวนะคะ ที่เป็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนการออมนะคะ นั่นก็คือ ค่าซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการออม Super Saving Fund นะคะ หรือ SSF นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นมาตรการภาษีใหม่ที่นำมาแทนกองทุน LTF นั่นเองนะคะ แต่ว่าในตัว รายละเอียดของค่าลดหย่อนตัวนี้ก็จะมีความผสมผสานกันระหว่างตัว LTF กับตัว RMF นะคะ ซึ่ง ในตัวค่าลดหย่อนตัวนี้ก็จะมีการออกกฎหมายมา 2 ฉบับนะคะสำหรับตัวประกาศ 369 เนี่ยก็คือจะเป็น SSF ปกตินะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวประกาศ อธิบดีเกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่ 376 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว SSF พิเศษนะคะ หรือ SSFX นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพูดถึงตัว ประกาศ 369 ซึ่งเป็น SSF ปกติก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือใช้สิทธิ์ได้ 30% ไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ ในวงของ SSF เองนะคะ ก็คือ ซื้อแล้วนำมาลดหย่อนภาษีได้นะคะ ไม่เกิน 200,000 แต่ถ้าซื้อเกินก็ได้นะคะ ไม่ได้ห้ามอะไร แต่ว่าใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีได้แค่ 200,000 นะคะ หลักเกณฑ์เดิมก็ยังอยู่ก็คือเมื่อนำไปรวมกับกบข Provident Fund กอช ประกันบำนาญ RMF นะคะ จะต้องไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ แปลว่ามีวงใหญ่คุมไว้อีกทีหนึ่ง นั่นก็คือจะต้องไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าซื้อเกินไม่ว่าแต่ลดหย่อนภาษีได้เท่านี้นะคะ ทีนี้เราก็จะต้องมาวางแผนกันเองว่าเราจะซื้ออะไรเท่าไหร่นะคะ สำหรับค่าลดหย่อนตัวนี้ก็คือ เป็นค่าลดหย่อนที่เป็นมาตรการ ที่ให้ใช้ได้ในระยะแรกนะคะ ในเฟสแรกที่มีการออกกฎหมายเนี่ยก็คือให้ทดลองใช้ก่อน 5 ปีภาษีนะคะ นั่นก็คือถ้าคุณซื้อกองทุนเหล่านี้นะคะ SSF เนี่ยในช่วงระยะเวลา สำหรับปีภาษี 2563 ถึง 2567 เนี่ยก็จะใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้นะคะสำหรับ 5 ปีภาษีนี้ แต่จะต่อ ระยะเวลามาตรการตัวนี้ไปอีกหรือไม่ก็ต้องดูอีกทีนะคะ แต่ทีนี้เงื่อนไขของการถือหน่วยลงทุนเนี่ยก็คือคุณจะต้องถือหน่วยลงทุนไว้ไม่น้อยกว่า 10 ปีนะคะ การนับก็คือนับวันชนวันนะคะ ถ้าไปผิดเงื่อนไขก็คือไปไถ่ถอนก่อนที่กฎหมายกำหนดเนี่ยก็คือแปลว่าถ้าถือไม่ครบ 10 ปีนะคะ ก็คือการถือ 10 ปีตัวนี้ต้องต่อเนื่องกันด้วยนะคะ ถ้าถือไม่ครบ 10 ปี คุณก็จะต้องนำค่าลดหย่อนที่ใช้ตัวนั้นไปนะคะ กลับมายื่นแบบปรับปรุงนะคะ พร้อมกับจะต้อง เสียเงินเพิ่มนะคะ อีกในอัตราร้อยละ 1.5 นะคะ คูณด้วยจำนวนเดือนนะคะ แต่ทีนี้มันก็จะมีเงื่อนไขในกรณีที่มีเป็นข้อยกเว้นว่าถ้าไถ่ถอนก่อนในกรณีที่ทุพพลภาพหรือตายนะคะ ก็จะ ได้รับยกเว้นในส่วนนี้ก็ไม่ต้องเสียภาษีอะไรไม่ถือว่าไม่ผิดอะไรนะคะ เป็นเหตุสุดวิสัย การ ยื่นแบบ ต้องปรับปรุงเนี่ยก็คือปรับปรุงแค่ช่วงระยะเวลา 5 ปีนะคะ นับตั้งแต่วันที่ได้ยื่นแบบของปีภาษีนั้นๆ จนถึงวันที่ ยื่นแบบเพิ่มเติมนะคะ ก็คือยกตัวอย่างเช่นในปีภาษี 2563 เนี่ย คุณใช้สิทธิ์ลดหย่อน SSF เนี่ย แล้วในปี 64 ไปขายนะคะ คุณก็ถือว่าผิดหลักเกณฑ์แล้วนะคะ ก็จะต้องทำการยื่นแบบเพิ่มเติมนะคะ โดยนำสิทธิ์ลดหย่อน 200,000 ตัวนี้ออกไปนะคะ แล้วก็คำนวณแบบใหม่ ถ้ามีภาษีที่มันก็ต้องมีภาษีต้องชำระเพิ่มแน่นอนนะคะ ก็จะต้อง นำภาษีที่ต้องชำระเนี่ยไปคูณด้วย ตัว 1.5% คูณด้วยจำนวนเดือนที่เกินไปนะคะ ส่วน ถ้าเป็นภาษีคืนเนี่ยก็ ถ้าได้รับคืนไปนะคะ ก็จะต้องนำเงินที่ได้คืนเนี่ยกลับมาคืนให้กรมสรรพากรนะคะ ส่วนเดี๋ยวพูดถึงตัว SSF พิเศษนะคะ ก็คือตัวประกาศอธิบดีเกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่ 376 นะคะ ตัวนี้ก็คือช่วงระยะเวลาที่ให้สิทธิ์เนี่ยก็คือจะให้สิทธิ์สั้นๆนะคะ แค่ 3 เดือนนะคะ นั่นก็คือคุณจะต้องซื้อหน่วยลงทุน SSFX ตัวนี้นะคะ ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 63 ถึง 30 มิถุนายน 63 นะคะ ตัวหลักเกณฑ์เนี่ย <coughs> ก็จะมีข้อแตกต่างไปจาก SSF ปกตินะคะ นั่นก็คือให้ลดหย่อนได้ 200,000 เลยนะคะ แต่ค่าลดหย่อนตัวนี้ตัวมาตรการ 200,000 ตัวนี้นะคะ ที่จะมาเป็นค่าลดหย่อนเนี่ย คุณจะต้องซื้อหน่วยลงทุน ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไม่น้อยกว่า ซื้อหน่วยลงทุนในหลักทรัพย์ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไม่น้อยกว่า65%ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธินะคะ ซึ่งตัวนี้ ก็เป็นมาตรการที่จบไปแล้วนะคะ แต่นำมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ ซึ่งการซื้อตัวนี้คนขายให้เราเนี่ยแบงก์หรือบลจ.เนี่ยเขาก็จะทราบหลักเกณฑ์ดีนะคะ ว่าตัวไหนเป็น SSF X หรือ SSF ปกตินะคะ ก็จะขายให้เรา แต่การถือเนี่ยก็จะต้องถือต่อเนื่องกันไม่น้อยกว่า 10 ปีนะคะ ก็หลักเกณฑ์เดียวกันกับ SSF ปกตินะคะ การไถ่ถอนก็คือไถ่ถอนก่อนก็จะต้องนำมายื่นแบบปรับปรุง 5 ปีนะคะ เช่นเดียวกันกับตัว SSF ปกติเช่นเดียวกันนะคะ ยกเว้นเสียแต่ว่าทุพพลภาพหรือตายก็จะไม่ต้องยื่นแบบปรับปรุงนะคะ เพราะถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนั่นเอง ก็จะมีแค่นี้นะคะ ส่วนเดี๋ยวเน้นตัว SSFX อีกทีนะคะว่า 200,000 ตัวนี้นะคะ เป็นตัวแยกต่างหากพิเศษออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องนำไปรวมกับ SSF ปกตินะคะค่ะก็ถ้าผู้เสียภาษีสนใจตัวมาตรการลงทุนตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะใช้นำไปลดหย่อนภาษีนะคะ ได้ออมด้วยได้ภาษีด้วยนะคะ ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะสำหรับ ค่าซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการออมนะคะ Super Saving Fund นะคะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่ผู้เสียภาษีทุกท่านนะคะ ถ้าชอบฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายกับ Taxeasy ByPK